อ่าตัวต้มสดสดร้อนๆอ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันตำข้าวปุ้นก้อยเนื้อต้มไส้มามามาพ่อแม่พี่น้อง เดือนสองวันที่เจ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องปีสองพันยี่สิบห้ามามาสดสดร้อนร้อนๆเอา
ใช้บ่วงข่อยด่า
เอาไปพื้นที่สวยข้าวปุ้นนี่เอา
เอามาข่อยกินอันนี้
อืม
แนวมักแนวมักแนวมักเอามักไปคู่อันนั้นแล้วอันนี้นะจานพักตำข้าวปุ้น
อืมอืมข้าวเหนียวเนาะ
อืมบอกกินนี่ก่อนสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ข้าวเหนียวมันฮอต
มามากินข้าวนำกันพี่น้องก้อยเนื้อตำข้าวปุ้นชั่วข้าวปุ้น
อืมตัวสดน้ำฮ้อนมีแฮง
ขน้อยอยากกินตำข้าวปุ้นก็ได้ก็ตำชั่วตำมั่วบ่มีบักเล่นเด้อซื้อบักเล่นไปตลาดกันพี่น้องก็ย่าหรอกบ่ใส่กับบ่มีปัญญาปัญญาหยังดอกใส่บักนาวกับ อันนี้ก็พอละน้ำเจียก็บ่มาเช็ดมือ
อ๋อข้าวเหนียวมันฮอตพ่อแม่พี่น้อง
อืมแบบบ่เฮ็ดเผ็ด
บ่บ่มีผักกระเดาเนาะกินกับเนาะกับก้อยเนื้อเนี่ย
เอ้า ไอ้ต้นมันเด้คือบ่เอามา
หือ
ไอ้ต้นผักกระเดาน่ะเด้ข้างกะลาน่ะ
อืมอืมครับบ่แม่นบ่
ต้นผักกระเดาข้างกะลานี่ก็มีนั่นเด้ๆๆหน้าเรือนน่ะ
อืม อืม
บ่เอามายื้อเอาภาษาผัก
อืมตัวทานกะลาเนี่ยบ่ทันได้เป็นฮอนดอกฮอนผักอืมข้าวเหนียว
อืม
ก้อยเนื้อพ่อแม่พี่น้องอืมครับอืม
พอแล้วเพิ่นเห็นน่ะ
เนาะเนาะเอาเนาะ
<laughs> เมียก็ยกผัวก็ยกก็สิว่า <laughs> ตำเส้นเผ็ดๆตำข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นยังบ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแล้ว
โอ้ยยามบ่ฮ้อนพุ่นแหละยามยามหนาวเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่อยากเฮ็ดอยู่ในเรือนมันเหม็น
เฮ็ดแบบนี้สิเฮ็ดอ่าบ่เฮ็ดปลาหรอก ไก่
ไก่วะไก่กับหมูบ่ปนกันบ่
ไก่หรือว่าเฮ็ดเป็ด
อืม
กินตำข้าวปุ้นพี่น้องคำใหญ่ๆโตๆตำซั่วตำมั่ว
เลี้ยงจะสองเศร้าลูกเขาใหญ่มากเขาก็ไปเบิดล่ะแต่เขาลูกยังน้อยน้องยังอยู่อ่ะ <laughs> โอ้คำโตๆพ่อแม่พี่น้องมามามาอืม
ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยสาวใหญ่สาวใหญ่อะเบิดแล้ววะน่ะ
อืม
นั่นชิมมันก่อน
ส้มดูพอดีบ่คอย
อ๋อยังบ่ทันกิน
นะ
ถ้าได้กินจักคำ
คำคำแรกแห้งมานบ่
อืมโอเคอยู่
อืมตัวแซ่บหลายสดน้ำร้อนมีแห้งพ่อแม่พี่น้อง
ต้มเครื่องใน
อืม
ท่านได้กินข้าวเอ้อกินข้าวน้อยหนึ่ง
ลูกสาวซื้อมาให้สองถุง
ลูกก็บ่สบายประการอยู่มื้อนี้ก็นะโทรหาแต่เว้นว่าอีแม่เฮามางานโอ้วะโอ๊ยขอโทษลูก ไข้หวัดเจ็บคอ
อยู่เมืองนอกไข้ก็ยังได้ไปการเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาจนไปบ่ได้ว่าซั่นซะ
บ่มันไข้ละ แม่ใบต้มอีเสล่างก็เป็นได้ค่ะ
อืม
ปากก็ เดี๋ยว
อืม ไปก็เป็นนะวัดเปลี่ยนอากาศบุดร้อนบุดหนาว
เผ็ด จักเผ็ดตำข้าวปุ้นจักเผ็ดตำไอ้หยัง มีแต่แนวเผ็ด ฮ้อนอีกเขาก็ได้
ไม่บอกประกาศ
ฮะ
เอาไม่บอกประกาศ
ว้าว จะว่ามันเบิดบ่น่ะ
อืม
ค่ะ มันเบิดเบิดจ้ะ กินข้าวก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังก็อยากกินเลยนะ แซ่บอยู่หักกินผู้เดียวมันบ่คัก อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
ตีนจัง
กินดอกบ่ตอนละ
ตีนกะโอ้ย เฮิงมันบ่ได้กินแนวไหนกันนะ กินแต่แนวอื่น ต้มๆจีๆนี่กันนะ
เมื่อเขาเย็น
เฮ้ย เขาก็ฮ้อน
นี่ผักบัวเห็นยักษ์ มากัดบน
อ่ะ
เด็ดบัวนะครับ
ป่ะ ไม่กัดก็กัดนะ นี่สิเอาหัวผักบัวมาปลูกอยู่ พอได้ใบใช้ขวใช้พัด สาวหนุ่มสาวใหญ่อยู่นี่นะ กินข้าวกับตำข้าวปุ้น แซ่บเป็นคนละแบบ
ต้มเครื่องในลูกสาวหมักใส่เลยนี่
มักได้หลายต้มใส่ผักอีเดิด
ให้คมจังหน่อย <coughs>
ต้มใส่ขี้งัวมันมักมัก
อืม
คนอเมริกามักขี้งัว
พ่อจะต้มบุกขมบุแซ่บเปล่าวะ
แม่ว่าต้มใส่ขี้ได้ ขี้ก็อย่ามันแฉะบ่ซั่นกินเฉย ผักอีเดิดบ่หรือผัก อันนั้นบ่
ขาด
ผักคาด
อืมมันน้อยเลยนั่น
ถ้าบ่ใส่ขี้งัวมันบ่แซ่บบัดล่ะ
อืม
ลูกข่อยต่างไหมอเมริกากินขี้งัว
อืม
บัดไก่พามเป็ดพามมันบ่กิน กินบัดกินขี้งัว ไม่บอกยังว่าตัวจะได้ไปกับหูเล็กน้อยตัวนี้ตัวว่ากัดไก่พามบ่เฮาบ่กินเฮาเถอะกินมัน บัดขี้งัวได้สังเข้าบ้านตะพามว่ามันเป็นหยังมันฮะ
เชื่อ
แซ่บเฉย ดูมันเบิดอันนี้
อืม
อ๋อ
<laughs> บุเบิดแล้ว <laughs>
เบิดก็ยาก
มันก็ถึงเนาะ
พออยากเขา
เอาใส่ไว้ตู้เย็นลงเบิ้ง
มันแซ่บ
อืม
มันบ่แซ่บ
แซ่บ
มันมีแนวกินหลายอย่างก็มันจะกินบ่เบิดหมด
เอาก้อยเนื้อแน่ต้มแน่ อิ่ม
อิ่มแล้วก็ได้ เอาไปพุ่นเด้
เบิ่งเนาะ
อ่ะ สด
อืม
สดจักบาทเด้อ กินข้าวก็หิวข้าวอยู่
ตำข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวอยู่ในงานน้อยเดียวนะพี่น้อง บ่ได้กินเขากินแฮมเบอร์เกอร์แล้ว
อืม
เพราะเขาอยากข้าว กินแฮมเบอร์เกอร์ก็กินข้าว ถือมาคือเก่า
ตำเผ็ดเพ้อ มันจะกินเผ็ดแห้งจัด
บ่เคยเห็นอันคนอยากมักเผ็ดแต่ก่อนนะจ้ะ
มันเผ็ด โอ้ตัวอิ่มพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
แต่ก่อนนี่กัดเป็นหน่วยเป็นหน่วย
ยามมันบ่ยากเลยยามมันยากโอ้
ขน้อยยังมาบ่มักปานใดเพิ่นนี่มักบักเผ็ดจนคนอันขน้อยได้ปลูกบักได้หลายบักเผ็ดก็ญ้อนว่าเรามักกินน่ะเดือนปีนี้สิบ่ปลูกหลายปีนี้
ปลูกกันบักพริกขี้หนูได้กินกับส้ม
เพราะว่ามันบ่มีบ่อนไว้น่ะ <laughs>
อืม <laughs> สองสามคุเนาะเต็ม
อยู่ตู้เย็นก็บักได้หลายถุงพริกขี้หนูทั้งนั้นแล้วพริกแห้งอันช่องสามคุบ่อยู่กะล่างตากได้เอาล่ะ
ขนาดสองสามปียังกินบ่เบิด
ปลากันแล้วเบิดก็มาขัวพริกแห้งเนี่ยพริกผง
อืมอืมอิ่มมากมากไป
ผู้ชายทงผู้เฒ่า
อืม
ผู้ชายทง
โอ้ยจะออกกิน
อืมที่เขากล้องน้อยๆกินบ่เบิดได้นี่เห็นบ่นี่ก็โอ้ยังอยู่กล้องน้อยขาแม่ต่อยขาแม่ตายพ่อก็หิวข้าวเนาะ
อืม
บ่ได้กินข้าว
กินข้าวน้อยเดียวเนี่ยเจ้า
บ่ได้กินกินได้ให้มาคือ
กินแฮมเบอร์เกอร์
เพราะข้อยว่าแม่นข้อยสั่นๆนะโตข้อยว่า
<laughs>
ที่สั่นๆที่เส้นๆนั่นว่าเป็นเป็นอิหยังอ่ะแต่ว่าตัวเองบ่ได้กินข้าวอ๋อได้เอาตู้มาปิดให้ในตู้
เออเดี๋ยว
น้ำหนึ่ง จะมากินได้น้อยหนึ่ง โอเคนะพี่น้อง กินข้าวแรงกันแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง สุขให้มาเด้อพี่น้องเด้อให้หลับให้ด้วย พวกเฮงปังๆ สบายดี